ผู้ใหญ่แข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องถึงนิดมือนิตยาหรอก
ลงล็อกแล้ว เออ
หารถไปได้ก็ตามไปหารถได้ก็ไป ยากจัง
ได้ดอก ได้เยอะ
เด็ก ตามไป
อ๋อเป็นนะ
ทางเสื้อมามัดก่อน นะจะหามสาม เดี๋ยวเดี๋ยวทำช่วยทำช่วย หักไหม
ตะปูให้จะไปเบิดอยู่ว่าตัวเก่าน่ะเอาไปอยู่ว่านี่ก็ยากแค่ตัวใหม่นี่ไป
บอบอ
เดี๋ยวใส่หลายไปได้ดอกเนาะ
อืมเอาไปซื้อๆมันจะมันจะได้ใส่บริษัท
อย่าง
อันบ่พ่อกับ
เออ
ตะที่ตะเล่น
จะเอาไปรถหมายถึงว่าเอาไปรถ
คุยหนัก
ค่อยดึงฟางไปไว้เสียเมื่อกี้ มือจับหยัดใส่รถ
จักเป็นถุงยางไปทางคุณล่ะ
อืมมันสิลืมเลยละ ไม่ได้ลืมไว้อยู่นะไม่ธรรมดา มันสิลืมหมดเลยหรอ ไม่ได้ลืมไว้เด้
เอาเมีย
เรื่องลืมในหอยที่ดึงเลยแหละ ค่ะ เราเตรียมตัวนะคะ เตรียมไว้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะออกตั้งแต่เช้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
มาแล้ว แค่นี้แอนหน่อย เรียกไอ้เก้ง เอาของขึ้นรถเอาของขึ้นรถหักแล้วอยู่ที่นี่ก็ไอ้เก้ง
ยังอยู่อยู่บ่ มันอยู่ไหมเอ้าดอกไม้คอยก็ลืมตาแดด เนี่ยดอกไม้เจ้าได้นี่ อย่ามาฟ้า รดน้ำ เอาท่านดีบ่
นี้บ่แล้วมัดอันฟางมัดบันไดมาตัวหนาบ่ได้มัดให้มันเรียบร้อยต้องได้มัดอีกเด้
ไหว มัดมัดดูบ่หรือว่าเราจะมัด
มัดแต่ค่อยมัดก็ได้ดอก บ่ได้เอาฟางได้มัดมันสิบ่อยู่ ฟางนี่มันน้อย
เลย นึกว่าจะมัดแบบนี้
บ่บ่บ่ เอาเสื้อมัดเป็นตัว
เดี๋ยวไปเอาต้นไม้ไว้ก่อนนะตัดเลย
ผ้าเขาเจ้าเหี้ยก็ลุกไปเฮา เอาไปอยู่เฮือนเด้อ ไปถ่ายอยู่เฮือนเด้อไป
ที่ไป
ไปมาเลยสร้างมาเลย
ให้น้องแกนนวดควายก่อนปวดควายแห้งเลย
ฮะ
ให้เสื้อให้เสื้อน้องแกนนวดควายก่อน